ร้านดีแท็กซี่บอกต่อเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
โอ้เปิดอันแรกมาก็ดูอืดเลยกูว่า <laughs> ให้สังเกตเลยดูรถที่จอดดิ แล้วผมจอดยาวขนาดนี้แสดงว่าเป็นร้านขวัญใจดิอันนี้เป็นฝั่งของก๋วยเตี๋ยวไก่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่40 บาท มาดูคันนี้กันครับทุกคนครับ
ตอนนี้นึกไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่นั่งนึกก็ได้มาผมนั่งกับพี่ <laughs> ผมบอกหลายคันแล้วเนี่ยผมชักท้อแล้ว
มันไม่มีอ่ะ
มาผมช่วยพี่นึกเอา มา กูจะไปให้ได้ฮะ
นั่งหน้าบ้านซะเลยนี่ <laughs> อ๋อถ่ายคลิปออกนอกบ้าน
คนเขาบ่นกันไงโอ้เบื่อแล้วอ่ะถ่ายคลิปในบ้านอ่ะออกไปนอกบ้านบ้างเนี่ยครับออกมาแล้วฮะ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผม EaterOat ครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat โอ้เหี้ยเสียงเหินเลย <laughs> เช้าจัดปกติเราถ่ายคลิปเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราจะไปถ่ายอะไรไปร้านไหนแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปร้านไหน <laughs> มันมีอยู่คอนเทนต์หนึ่งฮะทุกคนครับเมื่อหลายปีก่อนช่วงผมเปิดช่องนี้ใหม่ๆ
สวัสดีครับผมโอ๊ตครับผม
ผมเคยคิดไว้แล้ว list ไว้เลยตอนนั้นอ่ะไฟกำลังมาไงแล้วก็ผ่านกาลเวลามายอดวิวก็ลดลงไฟก็ลดลงนะครับผมเราก็ลืมเลือนมันไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมไปเห็นอยู่ในช่องของ BadOfficial ช่องหน่องแม็กเป็นการกินอาหารตามพี่แท็กซี่เว้ยเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยจะเป็นอาชีพหนึ่งที่จะต้องตะเวนไปเรื่อยรับส่งผู้โดยสารนะครับผมเขาก็เลยจะ อะไรอะทำอะไร
ตะคริวกิน แล้วพี่นั่งสบายอยู่คนเดียว
ไม่อดทนซะแล้วใกล้โบนัสแล้วด้วยรู้ไหมเนี่ยไม่มีโบนัสเนี่ยเราซื้อโดนัทให้2โหลโอ้กินกันตาโบเลย
ครับ โอ้โห เป็นเบาหวานเลยทีนี้
เมื่อกี้นี้ถึงไหนแล้วเนี่ยมึงขยับปุ๊บขัดกูเลยอะแท็กซี่เนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่แบบรายได้กับรายจ่ายมันต้องสู้กันถูกป่ะรับส่งผู้โดยสารเติมแก๊สบ้างส่งค่ารถบ้างหรือว่าไปเช่ารถมาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพี่แท็กซี่เนี่ยเขาจะรู้พวกร้านอาหารที่แบบราคาถูก แบบคุ้มๆให้เยอะๆแบบกินแบบอิ่มๆราคาประหยัดที่เกิดมาเยื่อนยาวเนี่ยคือเราจะพูดสรุปง่ายๆก็คือวันนี้เราจะมาก๊อปคอนเทนต์ชาวบ้านเขา
มาแนวนี้แหละ
กูว่าเป็นช่องเดียวบ้างที่เปิดคลิปโดยการที่บอกวันนี้สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาก๊อปคอนเทนต์ชาวบ้านบ่อยที่สุดแล้ว <laughs> เป็นคอนเทนต์ที่เราคิดไว้แล้วเคยคิดไว้ว่าจะทำเอาจริงๆผมคิดชื่อรายการไว้ด้วย
อ่า รายการอะไร
เอาลืมเลย โอ้ยผ่านมานานจัดร้านดีแท็กซี่บอกต่อนี่
เอา
แล้วผมแม้แต่ช่องพี่ต่อเนี่ยผมก็เคยคิดไว้ร้านดีกะหรี่บอกต่อเดี๋ยวนี้
อ๋อแนะนำ
<laughs> นะครับผมเกิดมาเย่นยาวนะครับผมตอนนี้เนี่ยแพนไปแพนไป นี่ <laughs> มารอเราแล้ว
มิเตอร์ประมาณ200แล้ว
เวลาตอนเนี้ยไม่ใช่พี่แท็กซี่รายได้รายจ่ายสูสีแล้วกูด้วยเนี่ยสูสีกันแล้วอันนี้เป็นพี่แท็กซี่ที่เราใช้งานประจำแล้วคันแรกเนี่ยเราใช้พี่เขาเลย
แล้วหลังจากนั้นค่อยไปหาหน้างานเนี่ย
แล้วหลังจากนั้นไปโบกเอาไปดูกันว่าเดี๋ยวพี่แท็กซี่จะพาเราไปกินอะไรไปฮะไปฮะทุกคนครับขึ้นรถก่อน มาครับผมนี่พี่แท็กซี่คันแรกของเราพี่บังสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บัง
สวัสดีครับ
เอ้ ยพี่บัง
ครับ
วันนี้จะพาผมไปกินอะไรพี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
โอ้เปิดอันแรกมาก็ดูอืดเลยกูว่า
กินเสร็จก็กลับไงร้านแรก
วันนี้กูจะได้กี่ร้านวะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่บังอยู่แถวไหนอะ
อยู่แถวเส้นตัดใหม่ชัยพฤกษ์ครับ
ผมดูช่องหน่องแม็กมา
อ่า
เราจะต้องแบบเฮ้ยสัมภาษณ์พี่เขาว่าพี่ปกติวิ่งได้วันหนึ่งเท่าไหร่
ฮะ
รายได้อะไรยังไงแต่ว่าพี่บังเนี่ยผมบอกก่อนว่าเป็นพี่แท็กซี่คนหนึ่งที่ส่วนใหญ่เนี่ยวิ่งรับงานประจำถูกไหมเป็นรับงานเอ็นแบบแท็กซี่
แท็กซี่ entertain
แท็กซี่ entertain ตัวนี้แท็กซี่ entertain ฮะ
ครับผม
หลักๆเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงไหมพี่
ใช่ครับ
สโลแกนเขาฮะนมใหญ่นั่งฟรีหน้าตาดีส่งครึ่งทางฮะตัวนี้ เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ย
ซูซี
ครับผมส่วนใหญ่จะไม่คิดตังค์แล้วก็ส่งครึ่งทางฟรีถ้าเป็นส่วนใหญ่
ครับผม
ก็เลยต้องไปหาพวกร้านที่ให้เยอะถูกไหมพี่
ครับ
นะครับผมแล้วก็ที่เรียกว่าพี่บังเนี่ยเพราะว่าพี่เขาเป็นอิสลามด้วยถูกไหมพี่นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านแรกพี่บังจะพาเราไปที่ไหน มาครับทุกคนครับมาครับรถมาครับรถมา นะฮะตอนนี้เนี่ยเราถึงร้านแรกแล้วให้สังเกตเลยดูรถที่จอดดิ นะครับผม อันนี้คือมากินร้านเขาหมดเลยนะจอดยาวขนาดนี้แสดงว่าเป็นร้านขวัญใจดิ
ใช่
ขวัญใจพี่แท็กซี่เปล่าเนี่ยเท่าที่มองไปมีพี่เขาคนเดียวเลยนะที่เป็นแท็กซี่ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเป็นเหมือนเป็นแบบกระต๊อบเนาะเขาเรียกกระต๊อบปะวะอย่างนี้เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะ
กระท่อม
เป็นกระท่อม โอ้ยตัวนี้จะไปท่อมอย่างเดียวเลยไม่มีศัพท์อื่นเลยในหัว โอ้โหรถยนต์ไม่พอไม่ต่อมอเตอร์ไซค์อีกหมดหรือยังวะเนี่ย
นอกจากนี้ต่อเรืออีกอะ
มีไหมเนี่ยโหยาวไปถึงนู่นว่ะทุกคนยาวไปถึงทางยูเทิร์นเลยเว้ยแต่เท่าที่เห็นไหมเนี่ยมีแท็กซี่คันเดียวเอง แล้วบอกว่าขวัญใจแท็กซี่
แววนะพี่เนี่ย
ทำไม
แววว่าพี่จะได้กินบ่ายสาม
ถ้าเรายังยืนพูดกันอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วผมเอาตามมาทุกคนเฮ้ยแต่บรรยากาศดีว่ะร้านดีโอ้โหอย่างนี้กูว่าไม่ได้เป็นกระต๊อบแล้วแหละอย่างนี้ร้านแบบจริงจังแล้วแหละสวยงามเลยนะครับทุกคนฮะ พี่บังพี่เท่าที่เห็นรถเนี่ย มีพี่เป็นแท็กซี่คันเดียวเอง <laughs> แล้วบอกเราว่าขวัญใจแท็กซี่
เดี๋ยวตามมาติดผู้โดยสารอยู่พี่
อ๋อเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาครับทุกคนครับเดี๋ยวตามมาร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็มีอันนี้เครื่องหมาย
หาร้าน
ฮาลาลนะครับผมก็คือเป็นชาวอิสลามชาวมุสลิมทานได้ นี่ฮะดูราคาก่อนครับทุกคนครับนี่ธรรมดา50 บาทพิเศษ60 บาทแล้วก็เป็นพิเศษจัมโบ้ด้วยพิเศษโบ้75 บาทมีน้อยกว่าธรรมดาไหมพี่ <laughs> พิเศษโบ้คนละถ้วยพี่บังกินเส้นอะไร
มาม่าครับ
ผมเอาเส้นเล็กดีกว่า
พิเศษโบมาม่าหนึ่งเล้งหนึ่ง
สองนี่ครับ สั่งจ่ายตรงนี้เลยจบ
ใช่ใช่
ยกไปกิน
ใช่
ทุกคนครับนี่ฮะอันนี้คือพิเศษโบราคา 75 บาท แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกเครื่องปรุงมีเป็นพวกผักกับข้อไก่ใช่ไหมบุฟเฟ่ตรงนี้ก็สามารถตักได้เลยนี่ฮะอันนี้ข้อไก่ครับทุกคนนะนี่ครับทุกคนนะไอ้เหี้ยไม่น่าวู่วามเลยร้านแรกเอง นี่อันนี้ฮะทุกคนครับอันนี้คือพิเศษโบราคา 75 บาท แล้วก็อันนี้ฮะทุกคนครับอันนี้เป็นฝั่งของก๋วยเตี๋ยวไก่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40 บาท นี่อันนี้ผมสั่งแบบชามธรรมดามาเลย 40 บาท เดี๋ยวทดลองชิมเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ปรุงมาเลยนะพี่บังเพราะว่าอยากรู้ว่าที่คนเยอะๆเนี่ยมันจะเด็ดสักขนาดไหน
อืม
เฮ้ยหวานหอมว่ะบางร้านมันจะหวานเกินไปแต่ร้านนี้ผมว่ารสชาติโอเค
ใส่พริกอีกหน่อยโอเคเลยพี่
ใช่เฮ้ยอร่อยอร่อยตัวนี้อร่อยเลย แล้วก็บรรยากาศดีนะพี่บัง
ใช่ใช่
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวกทุ่ง
ถามว่าเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นด้วยนะ
ขาวจั๊วะตอนเนี้ย
ก็จะเป็นร้านที่แบบตั้งอยู่กลางทุ่งเลย
ไม่
ข้างหน้าก็จะติดแบบทางยูเทิร์นถูกไหมพี่
ใช่ใช่
ตรงนี้เนี่ยถ้าคนจะตามมากินเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงไหนครับพี่บังถ้าตอบว่าผมก็ไม่รู้นี่
ถ้ามาจากชัยพฤกษ์ก็ข้ามทางที่จะมาตลาดบางบัวทองแล้วกลับรถครับ
ก็คืออยู่ตรงนี้เลย
ใช่ ใช่
นะผมอันนี้พิเศษโบโอ้โหเส้นถ้าใครแบบรู้สึกว่าพิเศษโบ75 บาทแล้วยังไม่อิ่มแนะนำให้ทิ้งเอาไว้สัก5 นาที
อิ่มชัวร์
อูรู้เรื่องอะ ลูกชิ้นโบ้ของเขา นี่ อร่อยอร่อยรสชาติเนี่ยส่วนตัวผมนะผมจะรู้สึกคล้ายๆแบบหมูยอมีแบบความเป็นพริกไทยพริกไทย นี่อันนี้คือเนื้อของเขาฮะทุกคนครับนี่แบบนี้ ขนาดไม่ปรุงนะผมว่าใส่เปรี้ยวใส่เผ็ด
ใช่
นิดนึงคือจบ โอ้เนื้อเขาให้เยอะนะตอนแรกคิดว่าไม่เยอะอ๋อเส้นกบฮะ <laughs> ดูดิอันนี้เนื้อทั้งนั้นนะแล้วเนื้อของเขาเนี่ยบางมันไม่ใช่แบบเป็นเศษเนื้อนะเป็นชิ้นๆเลยนะเป็นเนื้อเนื้อเลยนะคุณไม่ใช่เป็นแบบเป็นมันเป็นอะไรนะ
เห็นลายเลยพี่
คือพี่บังเนี่ยจะเป็นแท็กซี่ที่แบบสนิท
ครับ
แล้วก็ผมเรียกใช้งานตลอดแต่หลังๆเนี่ยก็คือเริ่มเรียกไม่มาแล้วเริ่มเห็นผู้หญิงดีกว่าแล้วใช่ไหม
ครับเอ้ยไม่ใช่พี่
<laughs>
ผม
เนี่ยโดน เรียบร้อยไปหนึ่งฮะเนี่ยมาต่อกันด้วยตัวนี้เลยอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่ราคา40 บาท
ธรรมดา
ธรรมดา <laughs> ไอตัวก๋วยเตี๋ยวไก่ผมว่าผมเซอร์ไพรส์อย่างตัวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยผมรู้สึกว่า75 บาท
แต่แพงนะ
มันแพงเนื้อถูกไหมเพราะว่าเขาให้เนื้อเยอะแต่ว่าขนาดชามเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่คุณดูนี่ฮะ40 บาทครับผมพอเราทิ้งไว้สักนิดหนึ่งเริ่มกลายเป็นเส้นใหญ่แล้ว ไอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยร้านนี้มันดีตรงที่มันไม่หวานนำเว้ยส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่หลังๆเนี่ยเราเจอส่วนใหญ่จะหวานนำแต่ร้านนี้เนี่ยจะเค็ม เน้นเค็มเค็มหวานไม่ได้แบบหวานโดดอ่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเขาเนี่ยจะมีนี่ด้วย
เท้าไก่
นี่ตีนไก่โอ้สุภาพแล้วด้วย นี่ฮะ
โอ้โห
insert
ดูเร็วซะด้วย
insert ฮะนัทฮะ insert เลย แล้วตัวไก่เขาก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนี่เนื้อไก่นะคุณ นัด เมื่อกี้นี้เราจ่ายตังค์บังยังวะค่ามิเตอร์อะ
ยัง
เนียนดิ
โบกขึ้น
<laughs> เอาแท็กซี่ไปเลย นี่พี่บังชี้ให้ดูฮะว่าแท็กซี่มาจอดกินไปแล้วหยุดเทิร์นแล้ว <laughs> เขาหยุดเทิร์นเสร็จเรียบร้อยฮะอันนี้ร้านแรกของเราครับผมกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะดานะแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ใหญ่วันเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบอยากตามมากินนะก็ตาม location ที่พี่บังบอกไว้เลยแล้วผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราหาแท็กซี่คันต่อไปไหม
ไหนแท็กซี่เนี่ย
<laughs> แท็กซี่อยู่ไหนอะมีทุกรถยกเว้นแท็กซี่ฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ก๋วยเตี๋ยวสองจานเจอแอร์กูนิ่งเลยอะ
เตรียมนอนแล้วอะ
ตอนนี้เราได้พี่แท็กซี่คันที่สองแล้วเราอยู่กับพี่อะไรฮะ
พี่เอกครับ
พี่เอกสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกพี่กินข้าวมายัง
ครับสวัสดีครับ ยังเลยครับพี่
กินกับผมได้ไหม
ได้ครับได้
เอ๊ะ ได้มีร้านที่เรากินประจำไหมพี่เป็นร้านอาหารที่ผมอยากได้ร้านที่แบบพี่แท็กซี่กินกันอะมีไหมมีไหม
มีครับมี
เป็นร้านอะไรพี่อันนี้จะพาผมไปกินเลย
ไปร้านข้าวแกงครับ
เป็นร้านข้าวแกงที่พี่แท็กซี่กินกันเยอะเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เอาเหมือนคันก่อนนะบอกผมแท็กซี่บานมาไม่มีสักคันเลย <laughs> ร้านอยู่แถวไหนครับพี่เอก
อยู่ตรงพระรามห้าครับ
อยู่แถวพระราม 5ครับทุกคนครับก็ไม่ไกลจากตรงนี้เนาะ
ไม่ไกลครับ
พี่เอกผมถามหน่อยดิตอนนี้ขับแท็กซี่เป็นไงครับพี่เอกดีไหมรายได้
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ใช่แล้วแต่
<laughs> พี่เอกบอก ผมแย่ครับผมแย่ <laughs> ของพี่เอกนี่วิ่งกะกลางวันเหรอ
กลางคืนครับผมจะวิ่งลากยันเช้ายัน ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยครับ
ออกตั้งแต่กี่โมงครับพี่เอก
ประมาณบ่ายสอง
อันนี้คือเพิ่งออกเลย
ใช่ครับใช่เพิ่งไอ้นี่ร
แล้วก็วิ่งลากไปตี 4ตี 5 อันนี้คือกะกลางคืน
อบแรกเลยรอบแรกเลยนี่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่าร้านข้าวแกงที่พี่เอกกำลังจะพาเราไปกินเนี่ยอันนี้ confirm นะว่าแท็กซี่เยอะนะไปคือแท็กซี่จอดเพียบ
เยอะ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  เทียบใช่เป็นปั๊มแก๊สด้วย
นี่ อ๋อเป็นปั๊มแก๊สเลยทุกคนเป็นร้านข้าวแกงที่อยู่ในปั๊มแก๊สครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นร้านที่พี่ๆแท็กซี่แวะเติมแก๊สแล้วก็จอดแวะกินไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของร้านเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรให้เรากินบ้าง พี่เอกอันนี้รถพี่เองปะ
รถเช่าครับ
เขาคิดค่าเช่าวันเท่าไหร่พี่หรือคิดเป็นเดือนเลยยังไง
อันนี้เช่าควงวันละ400
อันนี้เขาให้วิ่งได้กี่ชั่วโมงอะพี่400เนี่ย
24 ชั่วโมงครับ
ค่ารถ400แล้วค่าน้ำมันนะพี่ถ้าสมมติเราวิ่งวันหนึ่งค่าแก๊สอะไรเงี้ย
ค่าแก๊สวันละประมาณ400ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนของพี่แท็กซี่เนี่ยมีแน่ๆคือ800 บาทอันนี้เท่ากันทุกอู่ไหมพี่
ไม่ครับไม่นี่อันนี้ช่วงโควิดนะ
หรอแล้ว
เดี๋ยวถ้าหมดโควิดเขาจะอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น500หรือ600
อ๋ออันนี้คือเขาก็มีมาตรการเยียวยา
ใช่เขาช่วยเหลือ
800 บาทฮะต่อวันครับผมที่แบบต้องมีแน่ๆนะสำหรับแบบค่าเช่ารถแล้วก็ค่าแก๊สนะครับผมสำหรับวันหนึ่งของพี่ๆแท็กซี่เขา มาครับทุกคนฮะอันนี้ร้านดีแท็กซี่บอกต่อร้านที่2ของเรานะผมคราวนี้คือแท็กซี่ล้วนเลยไม่มีอันอื่นปนเลย ร้านพี่แท็กซี่ของจริงเลยเพราะว่าตั้งอยู่ที่ปั๊มแก๊สตรงนี้คือละแวกไหนครับพี่เอก
แยกบางสีทองครับ
อยู่ตรงแยกบางสีทอง
ใช่จะมุ่งหน้าไปพระรามห้า
สะพานพระราม5ฮะทุกคนครับตรงนี้คือปั๊มแก๊สนี่ฮะชื่อร้านของเขาครับพี่ข้าวแกงเด็ดขายยังไงพี่จ๋า2
ใช่ใช่
อย่าง 40 บาทข้าวเติมไม่อั้นด้วย
ใช่
อะไรอร่อยพี่ร้านนี้
มันก็
เหลือไหมครับพี่พะแนง
หมดแรงเหลือไหม
มีงั้นผมเอาปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงพี่จ๋า
ตอนนี้เปิด6 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม
แต่ก็จะมีกับข้าวอย่างเงี้ยเติมเรื่อยๆงั้นหนูเอาก่อนนะพี่เอกนะ
ใช่ ครับผม
ผมเอาพะแนงเทโพแล้วก็หมูหวาน3 อย่าง 50 บาท โอ้โห มาฮะพี่เอกครับ <laughs> โอ้ดูจานพี่เอกดิอันนี้คือเขารู้เลยนะว่าปริมาณของพี่ๆแท็กซี่นี่ต้องแบบนี้
อะไรเนี่ย ใช่ ต้องอย่างนี้เลยใช่ครับ
ก็คือเน้นแบบวันหนึ่ง2 มื้อมื้อ2 มื้อ
อย่างนี้มื อเดียวอยู่เลยเนี่ยบางที
อย่างนี้คือมื้อเดียว
ใช่ครับประหยัดไปเลยเลยใช่
ประหยัดไปเยอะเนาะ อันนี้จานของผมเนี่ย3 อย่าง 50 บาท
อืม
พี่เขาบอกว่าพะแนงที่นี่คืออร่อย
พะแนง อร่อย
รสชาติจัดจ้านอันนี้คือข้าวแกงใต้ไหมพี่
ไม่นะ
ก็คือมีหลากหลายอ่ะ
มันก็ผสมหลากหลายอะ
มีหลากหลายอาหารป่าก็มีนะครับผมแล้วก็เนี่ยก็จะมีเป็นพี่ๆแท็กซี่เนาะ พี่ไม่ใช่แค่พี่ๆแท็กซี่นะเมื่อกี้นี้ผมเห็นมีพี่ๆพวก LINE MAN
มันแมน
GrabFood พวกเคอรี่
ได้หมด
อะไรเงี้ยพวกพี่ที่แบบขับรถอ่ะนะผมเป็นอาชีพหลักอ่ะก็จะมาแวะกินด้วย เป็นข้าวแกงร้านหนึ่งที่อร่อยมาก
ปกติแล้วก็จะเป็นขั้นตักข้าวเองใช่ครับแต่ว่าทีเป็นช่วงโควิดเนี่ยไม่อยากให้มันหลายมือหลายอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเลยแบบตักให้
อันนี้คืออะไรฮะพี่เอก
น้ำพริกน้ำพริก
อันนี้คือน้ำพริกเป็นน้ำพริกปลานะครับทุกคนฮะตัวนี้
น้ำพริกปลา ใช่เป็นเนื้อปลาใช่ครับ
ส่วนใหญ่ที่เรากินเนี่ยเราจะเห็นเป็นน้ำพริกกะปิเป็นเมนอยู่แล้วผมทดลองชิมนะนี่ฮะแบบนี้เลย เฮ้ยอร่อยอร่อยไอตัวน้ำพริกผมว่ารสชาติไม่จัดเกินแล้วก็ไข่ฮะนี่
บาท5 บาท
ไข่5 บาทครับทุกคนครับนี่แบบนี้อันนี้คือผมก็เอามาฟรีนะอันนี้นะ
เอามาจากผมเลย
ไข่เยิ้มๆแบบนี้ฮะทุกคนครับแบบนี้5
เออ
บาท อร่อยอร่อยอร่อยฮะพี่ เอ้ยเพิ่มได้นะพี่เอก
นะไม่ไหวแล้วด้วย
อ่ะครึ่งจาน
อืมอืม ไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
สบายไหม สบายไหม
ไอ้เหี้ยนัดกูหายใจไม่ออก โอ้ยชีวิตลำบากลำบนเหลือเกินโอ้ยเจอร้านข้าวแกงอีก ตอนนี้เนี่ยเราให้พี่เอกนะครับจากเมื่อกี้นี้เราอยู่ปั๊มแก๊สถูกไหมตอนที่อยู่ที่ร้านเราก็พยายามพูดดังๆนะจะมีแบบใครใจดีพาเราไปกินข้าวต่อไหมนะไปนั่งกินข้าวกับเราไหมนะแต่ละคนหลบสายตาเราไม่รู้ทำไมนะ
โอ้โหอิ่มไง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราให้พี่เอกเนี่ยมาส่งเราที่ปั๊มอีกปั๊มหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องไปโบกหาพี่แท็กซี่คันต่อไปเนาะพาเราไปกินต่อเดี๋ยวเราหาอีกสัก1 ร้านไหมเพราะว่าถ้าสมมติแบบไปอีกสัก 2-3 ร้านเนี่ยผมกลัวว่าเวลามันจะยาวไปเนาะ
คลิปจะยาวมาก
ใช่นะครับผมแล้วทำไมมึงไม่ถ่ายให้มันสั้นๆวะ คนเขาก็บ่นมึงอยู่เนี่ยว่ามึงถ่ายคลิปยาวเนี่ยเดี๋ยวเราหาพี่แท็กซี่อีกสัก1
บ่นผมว่า
คันไปส่งเรากินข้าวกันร้านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่แท็กซี่กันดีกว่าครับไปฮะ อันนี้พี่แท็กซี่เปิดว่างเอ้ยไม่มีคนด้วย
ว่างไง
ว่าง
พี่ขับเป็นไหม
<laughs> อ๋อก็คือว่างก็คือ
ขับได้เลย
แท็กซี่ไร้คนขับ
ได้ใช่
ก็คือขึ้นไปได้เลย
ขับแล้วก็ออกไปได้เลย
ไปได้เลยผมไม่ได้จะขโมยรถนะครับผมไม่ได้นะครับเป็นมิจฉาชีพที่โหวกเวกมากเลยคุณเนี่ย เดี๋ยวเราหาโบกพี่แท็กซี่กันดีกว่านะครับผมโบกดีกว่าโบกเลย
ฮะ
ลองดูฮะว่าพี่เขาจะไปไหมสวัสดีครับพี่ทานข้าวยังครับ สรุปได้ความว่าคุณอาเขาจะพาเราไปกินข้าวแกงร้านปั๊มเมื่อกี้ สวัสดีครับพี่ทานข้าวมายัง อ๋อพี่ก็ทานที่ปั๊มเหรอ ใช่ เนี่ยมองตาขวางอยู่แล้วได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ จะพากูไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว หนีไม่พ้นข้าวแกงร้านปั๊มเมื่อกี้จริงๆนะ
คันแล้วคันเล่า
เฮ้ยพี่ ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับพี่ พี่จ๋าสวัสดีครับ ทำไมกูเหมือนคนเล่ร่อนเลยวะ มาดูคันนี้กันครับทุกคนครับ
ตอนนี้นึกไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่นั่งนึกก็ได้มาผมนั่งกับพี่ ผมบอกหลายคันแล้วเนี่ยผมชักท้อแล้ว
มันไม่มีอ่ะ
มาผมช่วยพี่นึกเอา กูจะไปให้ได้ฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ข้าวแกงปั๊มอีกแล้ว แสดงว่าร้านดังจริงนะข้าวแกงปั๊มเนี่ย
หรือไม่พี่โบกแท็กซี่แล้วบอกพี่ช่วยพาผมไปจากไกลๆอย่างตรงนี้หน่อย
ไปไหนก็ได้พี่ไปเอาไกลจากไอ้ปั๊มเฮียเนี่ย สองแถวไหม พี่สองแถวกินอะไรไหม ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับวันนี้ <laughs> เนี่ยยังจะไม่ดูกันอีกทำขนาดนี้แล้วยังจะไม่ดูกันอีกเหรอใจคอแล้วก็ประเด็นคือตอนนี้ฝนตกครับทุกคนครับเดี๋ยวเราหาที่หลบฝนกันด้วย
แต่ร้านกล้วยทอดนี่ตำรวจชอบมากินนะตำรวจ รอไหม
มากินหรือมาลงก็ไม่รู้เนี่ย
ร้านที่ตำรวจชอบมา
แล้วกูเป็นร้านกล้วยทอดนี่กูใจคอไม่ดีเลยเนี่ย
ยืนกัน 3-4 คน เอาไหนๆมาโผล่แท็กซี่แล้ว
นี่ครับตอนนี้เราได้พี่คนเดิมเมื่อกี้นี้เราโบกแล้วพี่เขาเข้ามาที่เซเว่นพอดีพี่เขาก็เลยกวักมือมาเลยด้วยความสงสารน่ะเดินคอตกกำลังจะไปหลบฝนเมื่อกี้พี่เขาบอกเฮ้ยจริงๆผมมีผ่านร้านหนึ่งแล้วก็เคยเห็นว่าพี่แท็กซี่ชอบไปจอดเป็นร้านอะไรพี่
เป็นร้านข้าวเลยแต่ไม่รู้ว่าข้าวอะไรนะ
อ้าว
สักพักเข้าเกมเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนครับพี่ตรงนั้นปั๊มแก๊สไม่เอาแล้วนะ
แถวแถวไอ้เนี่ยไอสถานีรถไฟคลองบำรุ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันตอนนี้ไม่ได้ลุ้นว่าข้าวอะไรนะอันดับแรกคือลุ้นว่าร้านเปิดหรือเปล่าก่อนของพี่วิ่งกะไหนฮะ
มา ผมจะออกประมาณเที่ยง
ออกช่วงเที่ยงวิ่งเสร็จกี่โมงพี่
ประมาณตี 2ตี 3
แล้วเราแบบเข้ากะหรี่ต่อไหมเราเข้าไหม
ไม่นะ
ไม่ <laughs> แล้วแค่เข้าแบบกะกลางวันถึงตี 2นะกะหรี่เราไม่เข้านะ อย่างนี้แสดงว่าโอเคมีเงินพอใช้ มาฮะตรงนี้พี่นิวมาส่งเราแต่พี่ไม่ทานกับผมใช่ไหม
ไม่ครับอิ่มแล้ว
<laughs> ขอบคุณพี่นิวมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้พี่นิวพาเรามาส่งแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นร้านอะไรนะครับทุกคนนะไปฮะ อันนี้คือถนนสิรินธรฮะแล้วก็เป็นร้านที่พี่นิวบอกว่าพี่แท็กซี่มากินเยอะนี่ดู ใช่ว่ะ
จอดเยอะอยู่
เอ้ยของจริงว่ะเนี่ยคือร้านแต่ละร้านเนี่ยใช้ได้หมดเลยยกเว้นไอ้ร้านพี่บังคันเดียวเลย
ไม่มีแท็กซี่
นะครับผมอันนี้เป็นร้านผมเห็นไกลๆแล้วมันคือร้านต้มเลือดหมูเว้ยทุกคนนะ สวัสดีครับ อันนี้มีขายอะไรบ้างครับป๋า ป๋าบอกแหกตาดู <laughs> มีต้มเลือดหมูเกาเหลาหมูแล้วก็เป็นพวกก๋วยจั๊บเหรอผมเอาต้มเลือดหมูถ้วยหนึ่งก๋วยจั๊บน้ำใสถ้วยหนึ่งมาแล้วทุกคนครับอันนี้คือร้านต้มเลือดหมูฮะทุกคนฮะส่วนใหญ่เนี่ยพี่ๆแท็กซี่เนี่ยมาจอดกินกันจริงๆเห็นไหมด้านหลังของเราก็เป็นพี่แท็กซี่เนี่ยมาแย่เห็นไหม มาแย่มาแย่ น่าจะเป็นร้านที่รสชาติดีแล้วก็เน้นง่ายจอดกินข้างทางได้มีแบบที่จอดรถข้างทางได้อะไรเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมทดลองชิมกันเลยดีกว่าอันนี้ผมสั่งมาก็จะมีอันนี้ฮะอันนี้คือก๋วยจั๊บน้ำใส ราคา40 บาทแล้วก็ข้าวเปล่ามึงหิวอ่ะนัด <laughs> เขาเอามาเสิร์ฟแบบนี้เลยถ้ากินเขาคิดตังค์ถ้าไม่กินก็ไม่คิดเอาแบบไม่ปรุงก่อนนะต้องปรุงไหมพี่ไม่ต้องปรุงนะผมเพราะพี่เขาบอกเปลืองเครื่องปรุง <laughs> เนี่ยแล้วพอเราจะบอกไม่อร่อยก็ไม่ได้แล้วยืนอยู่หลังกล้องแล้วคุณนะ <laughs> ทดลองชิมก่อน
วิจารณ์ได้
อร่อยมันเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสที่ไม่ได้เน้นแบบพริกไทยเยอะๆแต่ถ้าสมมติคนชอบพริกไทยก็ใส่ได้นะ อันนี้ไส้หมูถ้าร้านทำไม่เป็นเนี่ยคือเหม็นแน่นอนเราลองกินของร้านนี้ดู ร้านนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นขวัญใจพี่แท็กซี่ได้จริงๆนะที่พี่แท็กซี่กินกันจริงๆอ่ะอย่างร้านปั๊มเงี้ยมันโดนบีบบังคับนะเพราะว่าคนแวะเติมแก๊สถูกไหมปั๊มแก๊สคนแวะเติมแก๊สก็อาจจะง่ายๆกินข้าวแกงด้านหน้าเมื่อก่อนเปิด24ชั่วโมงด้วยก็อาจกินได้24ชั่วโมงเลยแต่ร้านนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้ปั๊มหรือเปล่าก็ไม่ใช่เหมือนแบบพี่ๆแท็กซี่แบบเข้ามากินกันเองจริงๆอ่ะ
ผมก็ต้องมาเติมแก๊ส
อร่อยฮะอร่อยฮะส่วนใหญ่พี่แท็กซี่มาทานกันกี่ชามพี่
ชามหนึ่งข้าวสองถ้วย
ชามเดียว ชามเดียวข้าวสองด้วยอันนี้คือ basic เลย ข้าวนี่คือถ้วยละ5 บาท
ใช่
ต้มเลือดหมู1ชาม40ข้าว4ถ้วยอีก20รวมทั้งหมด60 บาทอิ่มแน่นอน อร่อยเครื่องนงเครื่องในครบหมดตับม้ามไตหัวใจลิ้นปี
มั่ว
มั่ว
ตับปอด
<laughs> ใช่ครับมั่วตับปอดหมู
ไส้หัวใจ
ไส้หัวใจ
เสี่ยงจี
ผมผิดไปนิดเดียวเอง
ลิ้นปี่
ลิ้นปี ผิดแค่ลิ้นปีป่ะวะ นี่ตัววัดไม่วัดนี่เสี่ยงจีเลยนะแล้วผมว่าทำไม่เป็นนี่เหม็นคาวเสี่ยงจีนี่คือกระเพาะเยี่ยวหมูครับทุกคนครับ ผมพยายามหากลิ่นเยี่ยวอยู่ <laughs> ไม่มีอร่อยครับอร่อยครับคุณนะครับอันนี้คือคุณน้าเขาได้คอมเมนต์มาเลยเป็นเมนูลวกจิ้มเป็นพวกลูกชิ้นก็มีหรือว่าเป็นพวกเครื่องในก็มีนะ นี่จิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะครับผมเป็นลูกชิ้นปลาเนาะคุณน้าเนาะ โอ้น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดีมากเลยอ่ะ
น่า
น้ำจิ้มดีมากเลยฮะนี่อันนี้เสี่ยงจี อร่อยครับน้ำจิ้มนี่ไม่ได้รสชาติแบบเต้าเจี้ยวจ๋าเหมือนร้านปกตินะมีความเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลยฮะทุกคนฮะ
ลองไส้ลองไส้
ลองไส้นะลองไส้นะนี่จะไม่ลองก็ไม่ได้ฮะคุณน้ายืนกำกับอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับอันนี้ไส้นะครับผมจิ้มน้ำจิ้มเลย เฮ้ยน้ำจิ้มดีมาก อันนี้คือต้มเลือดหมูฮะทุกคนครับเนี่ยเครื่องก็มาแบบแน่นๆแบบนี้นะ ดีดีมาก เนี่ยแล้วพี่แท็กซี่มาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมันเป็นร้านที่แบบเนี่ยตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ย ยังไม่เห็นคนอื่นมากินเลยนะนอกจากพี่แท็กซี่อ่ะพี่จ๋าพี่แท็กซี่ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมเกือบ 100% ไหม 95% เป็น
อีก 5%คือพี่ไง
อีก 5% คือผมเหรอเนี่ย <laughs> นอกจากพี่แท็กซี่หมดเลยเนี่ย
ใช่
คือพูดได้เต็มปากว่าขวัญใจพี่แท็กซี่อ่ะเอาจริงๆ บอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยคืออร่อยถ้ามาเนี่ยต้องสั่งเลยผมแนะนำนะลวกจิ้มน้ำจิ้มดี พี่เจ้าของร้านเขาก็ดูแลดีนะเขาก็จะเดินมาดูตลอดว่าเราพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่า แล้วก็ดูดีๆนะถ้าคุณขับรถมาเนี่ยถนนสิรินธรแล้วดูป้าย
ฮะ
เนี่ยป้ายเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าเปิด
เปิด <laughs>
แต่ว่าถ้าสมมติคุณขับมาผิดเหลี่ยมผิดมุมต้นไม้บัง
ฮะ
สระเอหาย
ปิด
เหลือปิด นะครับผมสรุปว่าเป็นอีกหนึ่งร้านว่ะเป็นขวัญใจพี่แท็กซี่นะตั้งแต่มาเนี่ยยังเข้าไม่หยุดเลยนะพี่แท็กซี่เข้าไม่หยุดเลยนะถือว่าเป็นร้านปิดที่ดีนะเรา3ร้านพอไหมวันนี้
พอแล้ว
เนาะเพราะว่าคลิปผมว่าน่าจะยาวพอสมควรแล้วแหละแล้วก็ถ้าสมมุติคนดูแล้วแบบชอบนะชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะสำหรับร้านดีแท็กซี่บอกต่ออย่างนี้นะคลิปหน้าเราทำกันอีกเพราะฉะนั้นวันนี้คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากตามมากินนะร้านนี้เลยต้มเลือดหมูอยู่ตรงสิรินธรซอย2ตามมาได้เลยแล้วก็คอนเทนต์คร่าวๆของเราวันนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมตามแล้วแต่ท่านสะดวกเลยผมจบด้วยคำคมดีกว่าสำหรับสาวกแฟนๆแมนยูโอชาไปแล้วแต่จันโอชายังอยู่ครับ <laughs> วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม น่าจะอีกยาวอะตัวนั้น